ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาใส่แค่ยางในแล้วเรามาขี่ให้ดูครับว่ามันจะขี่ได้ไกลแค่ไหนนะครับ เรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนตอนนี้ผมก็เตรียมยางในมาแล้วนะ ตอนนี้ยางหลังมันยังมันจะมันจะอย่างงี้นะทุกคน เข้าใจไหม เออนะ มันมันอะไรนะมันอะไรนะ
มันสวย
พามพาม มันสวดทุกคนเราต้องอย่างนี้ กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับผม ยู วาย พาลองนะครับ วันนี้ผมมีคอนเทนต์หนึ่งนะครับทุกคนทุกคนสงสัยไหมว่ายางในเนี่ยถ้าเราใส่เอายางในมาใส่มอเตอร์ไซค์คือใส่แค่ยางในแล้วก็ขี่มันจะขี่ได้แค่ไหนทุกคนเคยสงสัยไหม อ่ะนั่นแหละนั่นแหละใช่ป่ะใช่ป่ะเออนั่นแหละประมาณนั้นแหละทุกคน <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาใส่แค่ยางในแล้วเรามาขี่ให้ดูครับว่ามันจะขี่ได้ไกลแค่ไหนนะครับเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนตอนนี้ผมก็เตรียมยางในมาแล้วนะอันนี้เป็นยางในเบอร์ขนาดเอ่อสองร้อยนะครับเป็นตัวตัวเนี้ยมันมีเหลือไง มันมีเหลือผมก็เลยเอามาเออเอามาลองเอามาลองคลิปนี้ให้ทุกคนได้ดูนะครับแล้วก็ล้อตัวนี้ อันนี้คือเป็นล้อล้อรถพ่อผมเองนะ <laughs> เวฟร้อยอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูว่าตอนนี้เวฟร้อยเป็นยังไงนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนั้นนี่เลยเป็นล้อเวฟร้อยของพ่อผมเองนะผมบอกผมถามพ่อว่าพ่อได้ใส่รถบอป่ะดิพ่อบอบอไม่ได้ใส่หรอกเออพอดีเลยเขาท้าก็เลยถอดล้อรถพ่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ใส่แค่ยางในนะครับทุกคน อ่ะสงสัยเอ้ยใส่ยางในมันแล้วมันไม่ปิ้นเหรอพี่แล้วมันไม่มันไม่หลุดออกเหรอพี่นี่ไงพี่ก็เตรียมผ้าเทปมาแล้ว เห็นไหม นี่ผ้าเทปจะช่วยรับรองยางในเพื่อไม่ให้ออกนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมขอถอดล้อ บักเอ้ยถอดล้อน้องอัญชันของผมก่อนนะครับ ถอดล้อดำออกก่อนแล้วก็เรามาใส่ล้อนี้กันที่จริงผมก็อยากจะใส่ล้อนี่แหละเดี๋ยวมันบานไงเดี๋ยวมันเสียไงก็เสียดายนะล้อผมซื้อมาแพงนะ คู่ละ โอ้สองร้อยห้าสิบอ่ะ เออมันก็เงินเหมือนกันนะมันก็แพงนะเราต้อง save ได้ก็ save แล้วทุกคนโอเคไปเดี๋ยวผมจะถอดล้อแล้วก็ใส่ยางในให้ทุกคนได้แล้วก็ขี่ให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับไปก่อนดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ นี่เลย เป็นผ้าเทป ผมสั่งมาจากอเมริกันนะทุกคน เคยไปดูไบไหม มีใครเคยไปดูไบบ้าง ไปลองดูมันจะมีดูไบมันจะมีมันเป็นประเทศสีเขียวเนาะฮะ ฮะ อ้าวไม่มีใครเคยไม่มีใครเคยไปอ่ะ ดูไบอ่ะลองไปนะทุกคนประเทศสีเขียวอ่ะ เดี๋ยวตอนนี้พันผ้าเทปเพื่อไม่ให้ยางในมันสวดออกก่อนนะ
มันติ่มหรือว่าปิ่มนะ
เดี๋ยวตอนนี้พอพันเสร็จแล้วก็จะสูบลมใส่อีกเพราะตอนนี้สูบแค่อ่อนๆก่อน ดูว่าใส่ปุ๊บเอารถลงปุ๊บแตกพอม ก็ไม่รู้เหมือนกัน จากเมื่อกี้นะครับที่เราได้แปะผ้าเทปไปแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้จะเป็นการใส่ล้อหลัง ใส่ล้อหลังปุ๊บใส่ล้อหน้าเสร็จ เรามาเทสกันเลย นี่ ไปไปดูกันว่า ถ้าเราใส่แค่ยางในมันจะขี่ได้ไกลแค่ไหน ไปดูกัน เออ ไป โอเคตอนนี้เอารถลงเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะเริ่มขี่ให้ทุกคนได้ดูกันเลยว่ามันจะไปได้ไกลแค่ไหนไป อย่าลืมก่อนจะไปดูกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ไหวปะเนี่ย เฮ้ย สุดว่ะ เฮ้ย เอาเหรอทุกคน มันไม่รั่วนะเนี่ย สุดว่ะ เฮ้ย มาได้ว่ะทุกคนมาได้ เนี่ยเพิ่งขี่ออกมาไม่กี่เมตรเอง ประมาณสิบเมตร ไปเดี๋ยวเราก็จะขี่ไปเรื่อยๆขี่ไปต่อเลย ขับได้ชิวๆอ่ะทุกคน สัมผัสได้ถึง ยางหน้ายางน่าจะยางไม่รั่วนะ เนี่ยยางหลังยังดียางหลังยังดีเลยนะทุกคน มันจะสายนิดหนึ่งว่ะขับเร็วไม่ได้นะอันตรายนะ ไปยัง ไปยัง
ไปแล้ว
ไปแล้วนะ ไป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 
รถอะไปแล้ว รถมึงอะไปแล้ว
ยางหน้าไปแล้ว ยางหน้าออกมาได้เท่าไหร่วะ ร้อยเมตร เออ ยางหน้ามาได้ร้อยเมตรไปแล้วยางหลังยังยางหลังยังอยู่ยางหลังยังอยู่ ขับประมาณสามสี่ครั้ง ไปย่างข้างหลัง ไปแล้ว แง่หลังก็ไปแล้ว ไปแล้ว บอกเลยว่าน้องๆอย่าเอาไปลอกเลียนแบบนะครับ คือมันอันตรายนะอย่าไม่ไปนะ
อย่างหลังยังมีลมอยู่เลย
เฮ้ยยางหลังดีมาดู กิโลนี่กิโลฮะ
ประมาณห้าร้อยเมตร
ประมาณห้าร้อยเมตร ตอนนี้ดูขี่ออกมาได้ห้าร้อยเมตรนะครับ นี่ ยางหลังยังดีว่ะ นี่ดูดิ มีลมด้วยนะ นะ สุดสุดไปเดี๋ยวเราไปดูยางหน้า ไปแล้วยางหน้าเรียบร้อยแล้ว ขนาดว่ายางหน้าใหม่กว่าเขานะครับ ยางหน้านี่ไม่มีรอยปะแต่ยางหลังมีรอยปะนะ
อย่างหลังไงกูอย่างหลัง
<coughs> เนี่ยไปแล้ว นะ เรียบร้อยไปเหลือยางหลังว่ะอุ้ยยางหลังทนว่ะขนาดว่า น้ำหนักเนี่ยมันมาข้างหลังนะครับแต่ทำไมยางหลังมันอึดจังวะ ทุกคน เนี่ยไม่มีรอยปะด้วย สุดสุดจริงไปแล้วเราขี่กลับไปที่เดิมนะครับดูออกมาจากที่เดิมอย่างไกลอ่ะ ออกตัวไหมออกตัวไหม เรียบร้อยดี เฮ้ยไม่น่าออกตัวเล่นเลยว่ะ ขาดเลยนะ ขาดเลย แล้วมันจะกลับยังไงเนี่ย โอเคนะทุกคน ไปแล้วมันมันกลับมันกลับไปที่เดิมไม่ได้เดี๋ยวล้อรถพ่อของผมพังนะนี่
เดี๋ยวเอาของมา
ดู เรียบร้อย ขาดเรียบร้อย ติดอะไรวะ
กูยางแตก ยางแตก
โอ้โหเข้าเข้าไปที่เนี่ยสเตอร์เห็นไหมเข้าไปที่สเตอร์เรียบร้อยแล้วครับทุกคนโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ผมมาทดลองให้ทุกคนได้ดูนะครับผมก็พาลองนะครับว่าถ้าเราเอายางใน เราใส่แค่ยางในนะครับ มันจะขี่ได้ไกลแค่ไหนมันจะทนหรือเปล่ามันจะเป็นยังไงวะเออผมก็เลยสงสัยก็เลยมาทำคอนเทนต์นี้ให้ทุกคนได้ดูนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็อาจจะสั้นหน่อยนะครับคลิปนี้ก็มีแค่ตอนขี่รถอาจจะสั้นหน่อยนะครับแต่มันก็ขี่ได้ไกลนะมันออกมาได้ห้าร้อยโลเมื่อกี้ไม่เป็นไรเลย
ห้าร้อยเมตร
เออห้าร้อยเมตร <laughs> ล้อเล่นนะครับเมื่อกี้ล้อเล่นซ้อมไว้เผื่อมันขี่ได้ห้าร้อยโลไงเออมันขี่มาได้ห้าร้อยเมตรนะทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามสั่นกระดิ่งไปที่ทั้งหมด เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ โอ้เจ๋งว่ะ เออว่ามันมันก็เอออยู่ได้ เนาะเนาะ
แต่พอแต่พอมาออกตัวนี่มันแรงเวียงมันหลายไง เออ มันขาดเลย
โอ้มาแล้วมาแล้ว
อ้าวโอ้สวัสดีครับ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 ผม
โอ้ หาเพลงใส่ชื่อทั้งที
สวัสดีครับโอ้เดี๋ยวของฝากไป
โอ้ โอ้ย
โอ้ดีดีดีอ้าวของฝากทีเด็ดทีเด็ดเลย
โอ้ทีเด็ด ทีเด็ดเลยครับคุยใช่ไหมครับ
ลองลองดูเอาไปไหม